ปตท.ยายโย่งกับหลานยุ่งตอนไฟดับ
อ่ะ ไปเที่ยวไหนมาเนี่ยวันนี้เอ้าเฮ้ย
เออเงอเงอ เออเงย อยู่อยู่ไฟก็ดับ ยายรู้ไหมครับเพราะเหตุใด
มันเป็นเหมือนสัญญาณว่าพลังงานกำลังจะหมดไป เผาผลาญกันจนเพลินใช้แต่เงินละมาซื้อไฟนี่ ถ้ายังไม่ประหยัดเนอะโลกเราอาจขาดแคลนได้ รู้เปล่า ทั่วผืนปัตตภีก็คงไม่มีไฟฟ้าใช้
หวาดกลัวเป็นหนักหนา
กลัวขาดไฟฟ้า
กลัวหน้ายาย
เราควรเริ่มวางแผนหาสิ่งทดแทนเอามาใช้ เพราะพลังงานทางเลือกและมันมีให้เลือกกันอยู่มากมาย ทั้งแดดทั้งลมนั้นใช้แทนน้ำมันที่หดหาย
ปลื้มใจคุณยายจังเป็นตัวอย่างน่าเลื่อมใส
เอ้ย
คิดดีและทำดีบ้านเราต้องมีแต่โชคชัย
ใช่แล้วล่ะไอ้หนูเอาโอ้ยอยู่อยู่แล้วก็มีไฟ อยู่อยู่แล้วก็มีไฟ
ไฟติดขึ้นอีกครั้งเหมือนไฟเข้าข้างความคิดยายคิดดีก็ปลอดโปร่งบ้านเราเริ่มโล่งเกินไปไหมยาย
เอ้ย เอ้าเฮ้ยเอ๊ะหรือว่าที่ไฟดับไอ้ขโมยมันมาสับคัดเอาไฟอ่ะ พอได้ยินนะที่ยายเราว่าพลังงานของเราใกล้จะหมดไป มันคงเห็นด้วยเรื่องทางเลือกมันก็เลยมาเลือกของบ้านเราไปเอชา
เอชา เอชา
เอชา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 หน่อยแม่
ชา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 
เกลี้ยงเลยเนี่ยหนู ปัจจุบันพลังงานที่ได้จากเชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ่านหินปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติเนี่ยกำลังลดน้อยลงเพราะปริมาณความต้องการใช้ของมนุษย์เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันดังนั้นแล้วเราควรจะเริ่มวางแผนเริ่มใช้พลังงานทางเลือกอื่นเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำเพื่อทดแทนพลังงานจากฟอสซิลที่กำลังจะหมดลง นะจ๊ะ
สัปดาห์หน้าพบกับทัพทิมมัลลิกา ในฉ่อยเดอะซีรีส์ตอน บุษบาเสียงเทียน
นี่เรื่องที่โศกเศร้า ที่รุมเราคอยทำร้าย เสด็จพ่อช่างหักหาน พูดแล้วมันตะเตือนไต
ด้วยเกียรติของอีเหนา ข้าจะเผาให้มันวอดวายมาเนี่ย
ท่านกำลังขี้โกงนะ
อย่าตีข้า
เดี๋ยวโอ้ย นี่ได้หางมาแล้ว ตายตายตาย
สนุก
เฮ้ยโอ้ยไปดึงมาเดี๋ยวก็ฉีกพอดี
อะไร